ส่วนน้องนุ๊กเมื่อคืนทุกคนหล่อมากเขาหล่อจริงๆหล่อจริงๆดูลุคการแต่งตัวชอบบุ๋มชอบ ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะแล้วใดๆคือเนาะ ก็นึกถึงคำพูดที่น้องพูดกับ PFC บอกว่าเวลาคอนเดี่ยวกับคอนคู่อ่ะการแต่งตัวไม่เหมือนกันเลย คอนคู่มันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งอะทุกคนสไตล์ชิลๆสบายๆแต่คอนเดี่ยวนี่ต้องหล่อค่ะคอนเดี่ยวนี่หล่อมาก PFC บอกคอนคู่ขอหล่อๆเหมือนคอนเดี่ยวได้เปล่าอะไรอย่างนี้ธนดลบอกคอนคู่อะแต่งหล่อยังไงหล่อแค่ไหนก็เป็นอลิสอยู่ดีอ๋อก็เลยไม่อยากแต่งหล่อมากอย่างเงี้ยหรอ ก็เลยจะเป็น feel สบายสบายอยู่กับเพื่อนอยู่กับ buddy อย่างเงี้ยหรอ หรือยังไง พอคอนเดี่ยวปุ๊บต้องเละต้องหล่อเท่จัดเต็มอย่างเงี้ย เพราะว่าอยู่กับเพื่อนไม่ใช่อะไรจะได้เป็นอลิสเหมือนเดิมไง ยอมเป็นสาวให้เขาอะ feel นั้นน่ะ น่ารักหล่อมาก
บ่แม่นผมลิขิตเอียงจากนั้นแต่เป็นหาที่เฮาตั้งใจ ห่วมเฮียงเคียงกันตลอดไปน้ำอาย ได้ บ่ เชียงเบา สวัสดีจ้า Let's go บุษบาวีจ้านาเวทีจ้า เจ ส่งกลิ่นหอมหวนตั้งชวนใจแต่กิ่งก้านใบชาแรงลงลีดอกสีแดงน่าชูชมลมมาแรงโดพูดทางป่า เย้ พุทธบาตาคงมาว่าทงยาวเริ่มโตเต็มสาวบ่าวไม่พอใครใครก็อยากจะลิ้มลองพุทธบาสู่ทรงสวยเกินใคร โอ้ ให้เขาเด็ดให้เขาทำเสร็จแล้วก็ส่งอะไรใจเขาได้ปัดเจอแล้วเขาก็ชิงเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินอะไรเขาไม่รักเธอแล้วรู้ทุก พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปลงกงกายเขาแลกว่ารักแค่เขาร่มคงกายเขานั้นรักอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นหนึ่งดอกไม้ ไว้ดูเธอหน้าเวทีโยกย้ายใส่มา Let's go, let's go, let's go. ใช่ เจ เจ บุษบาตาคมเอาไว้พุ่งดาวเริ่มโตเต็มสาวเบาไม่พอใครใครก็อยากจะลืมลองบุษบาสู่สองสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งอะไรให้เขาเรียกว่าเธอแล้วเขาก็ชิงเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่เล่นอะไรเขาไม่รักเธอแล้ว พอเขาชื่นพอเขาชมที่อยากไปลงงมงายที่เขาแลกมารักเขารู้เขาขายเขานั้นบางอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นหนึ่งดอกมา ขอเสียงบุษบาหน่อยได้ไหมเชิญ เสียงมา